สวัสดีค่ะ นี่คือ TV 360 องศากับดิฉันยศพักเวสวรรณวันนี้เรามาติดตามอากาศในโซนยุโรปกันค่ะ คุณธนินวัฒน์พัฒนาวรคุณเดินทางไปถึงใจกลางทวีปยุโรปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คุณผู้ชมหลายคนคงจะนึกถึงหิมะหรือไม่ก็อากาศเย็นสบายๆนะคะ แต่ว่าคุณธนินวัฒน์บอกว่าตรงกันข้ามค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามการรายงานจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ TV 360 องศาทุกวันอังคารปกติแล้วจะสแกนความเป็นไปของภูมิภาคเอเชียให้คุณผู้ชมชมนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนที่มีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่งดงามของยุโรปตะวันตก เราลองมาสแกนยุโรปบ้างครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรครับ ยุโรปตอนนี้อากาศไม่ได้เย็นอย่างที่หลายคนคิดนะครับ ความร้อนได้เข้าปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในยุโรปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว อุณหภูมิสูงกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส หรือแทบไม่ต่างจากประเทศไทยของเราเลย ที่อังกฤษตอนเหนือของฝรั่งเศส เยอรมนี และสเปนมีฝน อิตาลีและกรีซ อากาศยังคงแห้ง และแดดดี รวมไปถึงตุรกี โปแลนด์ ทางใต้ของเยอรมนีด้วย สำหรับอากาศดีจะอยู่ที่ฮังการี ออสเตรีย รวมทั้งสวิตเซอร์แลนด์ที่ผมอยู่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเป็นยุโรปตอนเหนือ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ และทางใต้ของสวีเดนจะมีฝน ส่วนอากาศดีอยู่ที่นอร์เวย์ครับ อากาศในยุโรปตอนนี้ร้อนมากไม่ต่างจากบ้านเราเลยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ส่วนอากาศที่สวิตเซอร์แลนด์จะเป็นอย่างไรนั้นในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้เราจะมาตามกันต่อ ส่วนตอนนี้ชมภาพสวยๆงามๆของสวิสไปพลางๆก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณธนินวัฒน์มากนะคะ และเราไปปิดท้ายกันที่ลักษณะอากาศของวันนี้กันค่ะ ทั่วทุกภาคนะคะจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ เตือนลมกระโชกแรงทางภาคเหนืออีสานและภาคกลาง จุดที่น่าสังเกตคือความร้อนน้อยลงกว่าหลายวันที่ผ่านมาทุกภาค เฉลี่ย สามสิบหก องศาเซลเซียส ฝนตกหนักเน้นๆในภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งสองฝั่ง คลื่นฝั่งอันดามันเหนือจังหวัดพังงาขึ้นมา ฝนตกในทะเลคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่งกรุงเทพฝนตกในช่วงค่ำๆนะคะ และกลับมาติดตามกันต่อในเรื่องเด่นเย็นนี้ เพราะนี่คือ TV 360 องศา สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน